เทกันอีกแล้วนะครับสำหรับในสูตรสามตัวนะครับก็เป็นสูตรเดิมเลยนะครับเราเป็นสูตรนะครับในที่ในห้าสองนะครับเนาะก็เข้าถูกอีกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็อ่ะไม่กี่งวดเนาะข้ามมาหนึ่ง สอง สามนะครับข้ามมาสามงวดเนาะที่ไม่ออกนะก็มาออกสามตัวยินดีด้วยนะฮะหลายๆท่านก็ถูกเสียดายนะฮะสำหรับตำแหน่งในหลักสิบหลักหน่วยไม่งั้นก็ได้ตรงๆแล้วนะครับสูตรนี้ก็ตัดเข้าสองตัวนะครับก็ถือว่าทั้งสามสูตรเนี่ยนะครับก็มีในเด่นหนึ่งนะทั้งสามสูตรเลยก็มาหนึ่งนะครับอ่ามีหกนะอ่าแล้วก็มีสี่นะครับสองสูตรนะนี่แหละนะครับก็งวดที่แล้วไม่เข้านะรอบนี้เข้าสามตัวถูกสามตัวสองตัวตัดเข้าในสูตรนี้มาดูกันต่อเลยนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะอ่ะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับสูตรห้าสองสูตรเก่าสูตรเก่าสูตรเดิมเลยนะครับเนาะเออนะสูตรเดิมนะครับก็เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ หก แปด สอง หนึ่ง สี่ หก นะครับ หก แปด สอง หนึ่ง ยินดีด้วยเด้อนะครับใครถูกสามตัวอ้าวใครไม่ถูกนะครับเนาะงวดถัดไปนะครับก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับสำหรับในงวดของวันที่นะครับยี่สิบแปดนะครับเนาะเอามาหาในหลักร้อยกันก่อนนะครับในสูตรนี้หาหลักร้อยนะครับเราก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่เก้าเนาะแล้วก็หลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่แปดหลักสิบก็จะคูณด้วยเลขคงที่แปดนะครับเก้า สองเป็นสิบแปด หนึ่ง แปดได้แปดนะครับสี่คูณแปดนะฮะก็จะได้ในที่ในสิบแปดเป็นสามสิบสองนะเอาหลักหน่วยจะบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองนี่ก็จะเป็นศูนย์นะครับเหลือแปดตัวเดียวแล้วก็สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับแปดเพิ่มไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับแปดกับเก้านะส่วนในในหลักสิบนะฮะนำหลักแสนคูณห้าหลักหมื่นคูณสองแล้วก็สองหลักพันคูณสองกับสามหลักร้อยคูณเจ็ดหลักสิบก็จะคูณด้วยห้านะครับหก ห้าเป็นสามสิบนะฮะแปด สองเป็นสิบหก แปด สองเป็นสิบหก สอง สองเป็นสี่ สาม สองเป็นหกนะครับหนึ่ง เจ็ดได้เจ็ด สี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับก็จะบวกกันนะฮะก็จะเป็นในที่ในหก กับสี่บวกกันเป็นศูนย์นะฮะหกบวกกับหกเป็นสิบสอง สองบวกกับเจ็ดเป็นเก้า สูตรหลักสิบนี่จะบอกให้ลดแต้มนะครับก็จะเป็นในที่ในเก้านะครับลดแต้มไปก็จะเป็นแปด แปดกับเก้านะครับส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเก้าหลักร้อยคูณสองกับห้า หลักสิบคูณสองนะครับหลักหน่วยก็จะคูณด้วยห้า แล้วก็ดึงลงมาด้วยก็จะเป็นในที่ในหกนะฮะ หก เก้าเป็นห้าสิบสี่ หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง ห้าได้ห้า สี่ ห้าเป็นยี่สิบ หก ห้าเป็นสามสิบนะฮะก็หลักหน่วยดึงลงมาจะบวกง่ายๆก่อนเลยนะฮะก็เป็นที่ในสี่บวกกันกับหกนี่เป็นศูนย์เหลือสองกับ ห้าบวกกันเป็นเจ็ดนะครับสูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับจากเจ็ดนี่เพิ่มไปก็จะเป็นแปด และแล้วล่าสุดนะฮะสูตรนี้สูตรห้าสองนะครับจะเข้าจะออกอีกไหมนะครับหลักร้อยนะครับก็จะเป็นในที่ในแปดกับเก้า นะครับ หลักสิบเป็นแปดกับเก้าอ่ะเหมือนกันเลยนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในเจ็ดกับแปด แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด นะครับสูตรนี้ อ่ะคือไหมาโตคือกันแต่เนาะนะครับเนาะ งวดที่แล้วสอง หนึ่ง สี่ หกอืมนะสลับกันนะครับเนาะ ก็นี่แหละนะสูตรหวยมัน มีเข้ามีหลุดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะสลับปรับปนไป นี่หลักร้อยนะฮะก็มาหลักร้อยก็มาเลขเด่นบ่อยอยู่นะช่วงนี้นะครับมาหก สี่นะสี่ หก นี่นะฮะก็เว้นมานะครับสามงวดเนาะที่ไม่มาสามตัวก็มันไม่มาอยู่งวดหนึ่งเนี่ยมันมันก็ไปตัดเข้าสองตัวอยู่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับอาจจับสามตัวให้นะฮะเผื่อใครจับไม่เป็นนะครับสามตัว ก็จะได้นะครับในที่ อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับนอนดีแหละนะสูตรจับสามตัวนะครับก็จะได้ในที่ แปด แปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด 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 แปดหัวเบอร์เบิ่นดอเบอร์เบิ่นหลายงวดแล้วนะครับแล้วก็แปด เก้า เจ็ด แปด อ่าแปด เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด แล้วก็จะเป็นที่ในเก้า แปด เจ็ด เก้า แปด แปด เก้า เก้า เจ็ดแล้วก็เก้า เก้า แปดนะครับเนาะอ่ะในสูตรนี้แล้วก็อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะครับอย่าลืมนำไปตัดสองตัวนะครับเนาะนะตัดอาจจะเป็นแปด แปดหรือแปด เจ็ดหรือแปด เก้าหรือแปด เก้าเจ็ดนะหรือแปดเก้าเก้าแปดเก้าเก้า เก้าเจ็ดเนาะออกเก้าเจ็ดอีกนะเออเพราะมันมันก็ออกบ่อยเหมือนกันนะครับเก้าเจ็ดนะครับเขาเพิ่งออกไปเนาะแปดเก้ามาเก้าเจ็ดนะครับเนาะอ่ะและนี่ก็จะเป็นในสูตรนี้นะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวมาตามกันอีกสองสูตรแล้วกันนะครับซึ่งในสูตรนี้นะครับก็ตัดเข้าด้วยเนาะนะครับสอง หนึ่ง หนึ่ง สองเนาะนี่นะครับมันก็สลับสูตรกันสลับสูตรเข้าไม่เข้าก็มีนะครับสลับกันออกนะครับเนาะอ่ะส่วนในสูตรสองตัวนะครับก็ สูตรสอง หนึ่งนะครับสูตรสอง หนึ่ง มาไหมไม่มานะฮะสี่ไม่มีสี่ หกอ่ะก็เข้าสูตรอ่าสอง สอง สองนะครับ ก็ถือว่าเข้าสองงวดติดแล้วนะครับในสูตรนี้ก็คงต้องตามต่อนะฮะตามต่อนะสูตรนี้ ไม่เข้าก็ไม่ใช้แล้วนะในสูตรนี้ สูตรหกชุดนะครับก็เดี๋ยวใครอยากได้ในสูตรใหม่ก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับเนาะอืมก็สถิติหวยที่ผมให้ไปก็ ให้ไปสองนะมันก็มีสองเนาะแต่ได้ไม่ได้จับไปให้สอง หนึ่งเนาะในในชุดสรุปเพราะว่ามันมันไม่ได้ออกซ้ำกันเลยเนาะอืม แต่มันก็มาออกซ้ำกันเนาะ ในสรุปมีอยู่นะแต่เน้นๆให้ผมไม่มีสอง หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็สอง ห้าเนาะสอง ห้ามาก็มีสองมาอีกเนาะ เนี่ยเด่นหนึ่งมาเยอะเลยนะครับ เนาะก็ดูจากสถิตินี่แหละนะครับในตัวเลขเนาะแล้วก็มาเปรียบเทียบกันกับในสูตรนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้ถูกกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสามตัวสูตรนี้นะครับขอให้เข้าอีกถูกอีกนะครับใครไม่เคยถูกอ่ะวันนะครับวันพุธนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับพุธที่ยี่สิบแปดนะฮะเนาะอืมพุธที่ยี่สิบแปดนี่มีเดือนแปดหรือเปล่านะผมว่า มีลุ้นมีลุ้นนะครับอ่ะยังไงก็ยินดีด้วยนะครับใครได้บ้างนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับใครถูกกันบ้างนะครับเนาะอ่าแล้วก็ในสูตรนี้อ่ะใครถูกกันบ้างขอคนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันอ่ะใครไม่ถูกงวดหน้าว่ากันใหม่แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ